คนนำโอ้ยดีแล้วคนนำ
เอาโหต่อไว้อยู่ล่ะโหสามล้าน
พ่อโจนำโหร้องนะครับ
มายัง
ครับ พี่เอ เพื่อนจัดเถอะ รอบที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ อีกหนึ่งรอบครับ รอบสุดท้ายครับ
ผู้ใดเราอุ้มแมวว่ามีแมวก็อุ้มมาเด้อ
ขาวมันไม่ขาว
<laughs> <laughs>
เอาละได้เงินได้ทองได้สุขภาพแข็งแรงเอาแล้ว ฟังเป็นตัวยังไง
ครับตอนนี้ครับ
เปิดไฟทุกดวง พ่อบ้านพ่อลิงมันอยู่ใส่ โอ้ยพากันมาแต่ไหนเนาะมาก
อิติปิโสภควายาตาวันพุธวันดีมีใจสวัสดี นะโมพุทธายะ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา พุทธชัยโยธัมโมชัยโย สาธุ พระวันตุเม มา
พากันมาแต่ไสน้อมากมายหลายล้นแท้น้อ
โอ้ผู้ขามาแต่เมืองมันขันข้องพุ่นแล้วเมืองใหญ่สวัสดีนครราชเมืองนักปราชญ์อาจารย์พุ่นละ
เป็นจั่งใดจั่งได้มาบ่อนนี้บ่อนอื่นคือบ่ไปน้อ
ก่อนที่มานี่นั่นได้ยินข่าวว่าพระเจ้าเพิ่นก่อแผ่นดินเม็ดพระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยเมขลาดาราตกแต่งไว้พระแต่งไทยว่าอยู่บอนอยู่สุขสวัสดีสะดอกอยากมาอยู่มาเศร้า
เห็นคันมาฮอดแล้วเห็นอิหยังแหน่น้ออีพ่อเอ้ย
โอ้ผู้ขาพาบริวารมาฮอดแล้วเห็นเฮือนหลังใหญ่ปลูกขึ้นใหม่เป็นตาคำตาคูณเป็นตาอยู่เย็นเป็นสุขนั่นแล้ว
ท่านเห็นแล้วพากันคิดจั่งใดแหน่ผู้มานำนั่นนะครับมาแต่ทางไกล
ผู้ขามาเห็นแล้วก็ว่าเป็นเฮือนของพวกข้าพเจ้านั่นแหล้วจังได้พาลูกพาหลานมา
ท่านว่าแม่นเรือนพวกหมู่เจ้านะครับเรือนหลังนี้ชื่อว่าจั่งใดน้อมีหลักฐานพยานบ่
โอ้ เดี๋ยวนี้ต้องการหลักฐานพยานของเฮือนสันบ่
ครับผม
ฟังเด้อเสาซื้อเจ้าตั้งดังซื้อเจ้าต่อป้องรอนั่งค่ำไหลหัวบันไดซื้อว่านั่งค่ำแป้นซื้อว่าค่ำดับใจข้าซื้อว่าเจ้าจางหน้าต่างซื้อว่าทวดลม กระทอดน่ะซื้อว่ากำแพงสั่นท้องกลมตีไฟสมเขาก้อนเสานั่นแม่คำตู้ประตูนั่นแม่นคำเปิดหมอเขาแม่นคำเรื่องจังไหนล่ะกันหน่อย
ท่านพยาโอ้ได้หลักฐานพยานอีหลีตัวนี้ โอ้ยสมกับสิมาค้ำมาคูนอีหลีน้อ แต่มาไกลปานนั้นได้อีหยังมาแหน่ล่ะพ่อพราหมณ์
สาธุกาสาธุสาธุ หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหินขอให้คนในเฮือนอยู่เย็นปันน้ำหลานก่อสร้างนพราชเฮือนหินขอให้เงินคำไหลกำลังมาปันน้ำหลานก่อสร้างนพราชเฮือนหินฝูงนาโคอย่าเที่ยวมาทางนี้ยังยังชนะประทังชาติยังยังชนะประทังชาติยังยังชนะประทังชาติ
ถ้ามาอยู่แล้วสิเฮ็ดจั่งใด
ถามตัวนั้นอีก เดี๋ยวถามตัวนั้นอีกตัวว่าได้หยังมานำแน่
ได้หยังมานำแหน่ล่ะอีพ่อพราหมณ์พราหมณ์ห้อยขามาใส่มาหลายแท้
โอ้ได้มาสุอันสุแนวแล้วขณะได้ทั้งคุณพ่อพุทธได้ทั้งคุณพ่อธรรมได้ทั้งคุณพ่อสังฆเจ้าขาทาสบริวาร เขาของเงินทองแก้วแหวนแสนสิ่งได้มาทุกอันทุกแนวแล้วเงินคำดับแก้วแหนลูกทองมองลูกบัวบ่อยขายิ่งไส้สิ้นเสือเพิงไล่ได้มาเมื่อของอยู่ของกินของข้าวของคู่ได้มาเมื่อทุกอันทุกแนวแล้วขน้อย
โอ้ยถ้ามาอยู่แล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปน้ออีพ่อพราหมณ์เอ้ย
ถ้ามาอยู่แล้วสิปกปักรักษาความเจ็บป่วยได้ความไข้บ่ให้มีพูดผีปีศาจของปีเสนียดจังไรสิขับไล่ออกไปให้หมด ให้มีแต่ความสุขความสำบายจะนำเอาเข้าของเงินทองมาให้เจ้าของบ้านจนมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐียังมีเงินล้านไปแล้วขน่อย
โอ้ยนอก็จะมาขับมาคูนอีหลีตัวนี่จะนี่ไปกับเซินนะครับแต่เป็นจังสันอีหลีเซินพอพามผ้าคอยขาบริวารนะครับขึ้นสู่บนบ้านเฮือนซ่านสาเซินครับเซิน
เลยละคันดอกไม้คันดอกไม้ที่ใส่ละบัด
เซิน
สาธุการเดียว สาธุเด้อเจ้าผู้บันไดแก้วขาเขาทองเที่ยวถึงยาสิมีกำเว้นมันหาตีนรุ่นต้องย่ามมันค้นเที่ยวขึ้นจับไหลเอาตีนใจ อย่าได้เป็นบาปหายน้ำเสียนจะทางตีนเอาเจ้าปูนปองเลี้ยงบุตรตาลูกอ่อนลั่งเธอเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวขึ้นกับพองลง นั่งมาลุ่งผิดของมือว่างมือกระลาดมือนกระลาดมือล่มหัวแตกขาหานให้เมืองเอากันประโจราเขาทั้งเฮือนให้เจ้าไหลให้เจ้าห้องเฮียกเอื้อนเจ้าของบ้านตื่นมาผู้ผ้าเขาของเฮือนเขินขาดให้เจะแล่นลัดตอนเอาของเขาอยู่เฮือนเจ้าผู้บันไดแก้วประตูท่องเที่ยวทองฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นกระลองลงเงินคำเขาในเฮือนเจ้าอย่าไหลเด้อนะของที่ให้มาไก่เด้อเจ้าให้ไหลหนีเด้อสา นางลง สามลง สามเดือน เดือน กราบลงกราบลงพร้อมกัน ลาตั้งนะโมสามจบจบเบิดละลาเพิ่นถ้าเพิ่นวางแห้งนะเจ้าน่ะ เออ เอาบอกน้องผมเด้อไปเด้อสาธุสาธุ อุกาสะ เจ้าแม่ธรณี ผู้คำน้ำให้กิน ผู้คำดินให้อยู่ มื้อนี้ ผู้ขา ปลูกฝัง ตั้งแต่งปลูกขึ้นใหม่ อย่าได้อึดอย่าได้อยาก อย่าขาดอย่าเขิน ให้มีสุอันสุแนว เขาของเงินทอง หลูลังไหลมา อย่าโบกเขินหาด อย่าขาดเขินวาง สัพพการัง ยังเต็มดีดังเก่า บอนนี้บอนพระเจ้า เปิดโปรด สัตตนิกร บอนแม่นางธรณี เอาคำมาผูกไว้ พระแก่นไทย วายุสุขสวัสดี หมื่นพันปีอย่าได้มีผู้ไฟมาตอง บัดนี้ให้ผู้ขา ได้นั่ง อยู่ห้องแก้ว กองเงินกองคำ ให้แม่นำ แก้วแหวนมาหาย โอมอุอะ มุมะมุนมัง มากมีมุ่นขืน สาธุ อาลุกขึ้นมาเนี่ยลุกขึ้นเข้ากัน ล่างล่างอันไหนเป็นอะไรเด้อหน้าเด้อ ล่างโทษโทษล่างล่างล่างวิทย์ล่างวิทย์ก็นั่ง
มาขึ้นตามบันได
ขึ้นมาเหยียบบันไดถ่ายอยู่หันก่อนเจ้าขึ้นมาขึ้นมามาเหยียบอยู่ขันนั่นน่ะก่อน นั่งนั่งนี้ขึ้นมาทั้งที่ขึ้นล่างให้ขึ้นมาทั้งล่าง
มาครับ
เดี๋ยว ขึ้นมาขึ้นมาเหยียบเหยียบเหยียบหันเจ้าขึ้นมามาเหยียบเฮี้ยงกันอยู่หันละ ให้ก้าวขาข้างขวาขึ้นมาก่อนเด้อ ล่างก่อนล่างก่อนล่าง มายืนทางนี้ ก้าวขาข้างขวาใช่ไหม ก้าวบัดหนึ่งว่านะผมก้าวบัดหนึ่งก้าวขึ้นมาเจ้าก้าวบัดหนึ่ง เงินหมื่นแลนมาห้อง ก้าวบัดสอง เงินแสนแลนมาเข่า ก้าวบัดสาม หมูสร้างเต้าแลนมาโฮม ก้าวบัดสี่ ภาษีภาษาแลนมาซอย ก้าวบัดห้า ความเจ็บไข้อย่าได้มี ผู้ขาก้าวบัดหก ให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ก้าวบัดเจ็ด ให้พ้นจากโทษให้พัฒนา ก้าวบัดแปด ให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู ก้าวบัดเก้า ให้เงินเข้ามาสู่ มาอยู่ณบ้านหลังนี้ เมื่อละแสนสองแสน โอมอุอา มุมะมุมัง มากมีมุนคืออาชโยกันแล้วท่าน
ได้รับเกิดกันเด้อ
มาโจละแม่มู มาโจละมู ชี้ชี้
เกือบไปซื้อมาใหม่เด้อ เอา
ไม่ควรกันเลย อันนี้เขากวดแค่พิธีของนอกขึ้นมา
โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นพิธีภายในบ้านนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ